กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง นั่งก็ดู ยืนก็ดู รู้ในจิต อันชีวิตต้องเรียนรู้อยู่เสมอ เรียนรู้ทุกข์ ฝึกรู้ใจไม่พลั้งเผลอ จะพบเจอสิ่งดีงามทุกยามไป เมื่อรู้กายรู้ใจให้แจ่มชัด พึงขจัดละโลภหลงในภายใน พัฒนาจิตใจยิ่งขึ้นไป เพื่อหวังได้ใจใสสุดผุดผ่องจริง